มึงสาบานเลยนะไอ้
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ
มึงเงียบปากไปเลยถ้ามึงบอกมึงไม่ได้มีอะไรกับมันมึงสาบานเลยนะงั้นเดี๋ยวกูกระทืบมึงตายเลย
ก็กูบอกแล้วว่าไม่ได้เป็นอะไรมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยมึงมึงเป็นอะไร
มึงเป็นบ้าเหี้ยอะไรมึงอยู่กันสองคนเนี่ยฮะกูไม่อยู่เนี่ยกูออกไปทำงานเนี่ยฮะ
เขาแค่มาหากูเขาเป็นพี่กูเป็นรุ่นพี่กูที่โรงเรียนมึง
ฮะ รุ่นพี่เหี้ยอะไรที่โรงเรียน
ศาสตร์แดก
อายุกี่ปีแล้ว ฮะสาบานดิกูบอกให้มึงสาบาน
โอ้ยพี่หนู
เออ มึงนี่เหี้ยตัวดีมากเลยนะเหี้ยกูเลี้ยงอย่างดีนะไอ้เอ้ยเสือกมีชู้
ไอ้เหี้ยมึงอะคิดเยอะมึงคิดเยอะเกิน
แม่ง วันๆกูสาให้มึงอยู่แต่บ้านไม่ทำไม่ต้องทำอะไรแล้วนะกูออกไปทำงานเนี่ยแล้วดูสภาพที่กูกลับมาแล้วมึงอยู่กับไอ้เหี้ยนี่น่ะ
เขาเป็นพี่กูเขามาหากูไม่ได้แล้วไงวะฮะ
เออ เออ มาหาตอนกูไม่อยู่นะไอ้ตอนกูอยู่แล้วเสือกไม่มา
เอาทำไมอ่ะ ก็นี่ไงมึงก็เห็นแล้วนี่ไงกูไม่ได้ปิดอะไรนี่
อ่า ไอ้แล้วมาแบบนี้กี่ครั้งแล้วไอ้สัสนะ
ไอ้เหี้ยมึงแม่ง
กูถาม แม่งสเลย
อะไรมึงประสาทเหรอวะฮะ
วันๆเนี่ยกูโคตรสบายนะมึงอะกูบอกไว้เลย ตกลงมึงจะสาบานหรือเปล่าวะฮะนิ่งอยู่นั่นแหละไอ้ แม่ง ทีหลังมึงจะเข้าบ้านใครมึงดูด้วยนะไอ้เขามีผัวหรือเปล่าฮะ
ไอ้เหี้ยอายเขาป้าจะเสียงดังทำไมมึงอายคนอื่น
เอาทำไมอะจะได้รู้ไอ้แม่เจ้าบ้านรู้ไปเลยเนี่ยบ้านกูเมียมีชู้เว้ยเออ
เชี่ยมึงไม่อายคนอื่นเหรอวะ
กูไม่อายไอ้เหี้ยขนาดนี้แล้วมึงก็ไม่ต้องอายเลยตอนเอามันมาเข้าบ้านเนี่ยมึงไม่รู้จักอายเลยแล้วจะมาอายอะไรตอนนี้กูถามดิ
ไม่อะไรเนี่ย
แม่งเนี่ยกูไปทำงานทุกวันเนี่ยพากันมานอนกี่รอบแล้ว แม่ง
มันไม่มีหรอกเขาก็เพิ่งมานี่แหละเขาเป็นรุ่นพี่
โอ้ยไม่ต้องมาเพิ่งมาหรอก ถ้ากูไม่กลับมาก่อนนะกูไม่เลิกงานมาก่อนกูก็ไม่เจอหรอก
ก็นี่ไงมึงก็เห็นแล้วกูก็ไม่ได้ปิดอะไรมึงนี่ไง
อ่า แม่งสภาพถ้าจะหานี่หาให้มันดีกว่ากูหน่อยไม่ได้ไง
เขาแค่แวะมาหา โอ้โห่
แม
ไอ้ห่าอะไรวะไปว่าเขาทำไมเนี่ย
เอามึงจะให้กูไม่ว่าเหรอกูต้องโอ้โหสวัสดีครับชูอะไรแบบนี้เลย
เขาเป็นพี่กู
ตลกนะมึงนี่
มึงแม่งคิดเยอะเกินเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่ง
คิดเยอะเกินเป็นใครเป็นกูก็ต้องคิดหรอก กูไปทำงานงอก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 อ่ะอะ
แล้วอายเขาไหมเนี่ยเราอายเขาแม้ข้างบ้านนะเขาได้ยินหมดแล้วเนี่ย
จะอายทำไมไอ้กูไปทำงานเนี่ยกูไปขับรถเนี่ยแม่งเหนื่อยตากดงตากแดดนี่หาเงินไหมมึงใช้เนี่ย กูให้อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านเฝ้าบ้านนี่ชิบหายเอ้ย
แม่งน่าเบื่อ พี่ไม่ต้องทำหรอกไม่ต้องไปฟังมันหรอกพี่มันปัญญาอ่อนว่ะ
ปัญญาอ่อนอะไรฮะ
โอ
ฮะ
้
แม่งเลอะเทอะนะมึงอ่ะ
เห็นปะคนเขาเห็นหมดแล้วเนี่ยฮะ
ก็ช่างหัวมันดิมันจะได้รู้ไงว่ามึงล้าน ไอ้
ก็พูดดีๆกับกูก็ได้กูไม่ได้ทำ
โอ้ ไม่ได้ทำอะไรแม่งผัวก็มียังจะไปล้านอีกนะ
พี่ไม่ต้องทำหรอกพี่ไม่ต้องไปทำหรอกรู้กว่าไม่ต้องไปฟังหรอกพี่
มึงอย่านะมึงอย่านะมึงอยู่เฉยๆนะกูบอกให้มึงไงสาบานไงฮะ
แล้วทำไมอ่ะ
กูบอกให้มึงสาบาน กูบอกให้มึงสาบานไงฮะ
เอ้ยพี่เราจะไปทำเขาทำไม
เฮ้ยมึงเงียบ มึงเงียบได้ไหม
มึงอย่ามารุนแรงกับกูนะ
มึงหรือมึงจะเอากูอะฮะกูบอกให้มึงสาบานไงสาบาน
มึงอย่ามารุนแรงกับกูนะ
สาบาน มึงจะเอาไงฮะมึงมองดิมองกูมึงจะเอาไงไอ้สัสนะ
เชี่ยมึงแม่งอะไรวะ
แม่ง ฮะทำไมมึงจัดให้สาบานไม่สาบานทำไม
ไอ้มึงทำเขาทำไมเนี่ยเขาเป็นพี่กู
ฮะแล้วมึงจะเอาอีกไหมอ่ะเดี๋ยวแม่ง
มึงจะทำกูเหรอกูเป็นผู้หญิงนะ
ผู้หญิงแบบมึงเนี่ยโอ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง แล้วเนี่ยมึงจะทำยังไงเขาเป็นอย่างเงี้ย
อันแบบนี้กันมึงก็อยู่กับมันไปแล้วกันนะมึงอยู่กับมันไปเลย
อะไรวะมึงงี่เง่ามึงก็ฟังกูบ้างดิกูบอกว่ามันไม่ใช
มึงอยู่กับมันไปเลย กูไม่ฟังแล้วมึงกับ่กูจบกันอีห่า
มึงแม่งไม่ฟังกูเลยวะอะไรวะ
เออ